แล้วหนูมีแฟนหรือยังได้โปรดเธอหากไม่มีฉันนี่ก็โสดว่าไอ้นี่ตัวพี่ไม่โหดหนูฟังไว้ yeah, yeah ปล่อยหนูฟังไว้หัวใจพี่มีแต่หนูทั้งหัวใจก็ให้แค่อยู่
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี และเพจเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหดแรงสูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ID ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่ Line และแฟนเพจ อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และสามารถแอด Line มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ
Không chơi hả?
ตีติดปิงว่าโอ้โหอยู่กับอันเนียนนะ
Sao mà kỳ vậy? Không có thời gian chơi hả?
ครับ เราก็ได้เล่นไปแล้วเกมนึงนะครับ แล้วเดี๋ยว เรามาเล่นเกมนี้ต่อ
Nhiên kỹ năng là đích lắm phụ của Nhiên luôn á.
คือเกมที่แล้วเล่นร้านไม่ออกเลยว่ะเราจะมาแก้มือเกมนี้ต่อนะครับเกมที่แล้วยังเล่นไม่ดีเลย โคตรเซ็งเลย
Hai hai hai.
รู้สึกว่าวันนี้เล่นร้านไม่ค่อยออก แต่ก็ มาลองดูนะครับ คลิปนี้จะได้ลง ไหมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือน
Vẫn chơi với em hả?
กันแต่ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชม คลิปนะครับ
Lên đi mấy bạn.
ฝากกดไลค์คนไลค์หน่อยได้ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า
Lên đi các bạn.
เฮ้ยย้อน ว่ะ
Cầm con bài Yon luôn. Được không mọi người?
โอ้โหย้อนมา
Cầm Yon luôn.
ไปครับ let's go
Lần đầu tiên chơi Yon.
มาครับ let's go มาไหนลองสิคลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่าเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจนะ <laughs> แต่ถ้ามันเป็นคอนเทนต์จับลงไป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรี patch ใหม่เดี๋ยวมันจะ re map ใหม่ นะอันนี้อาจจะไปลงใน patch map ใหม่นะแบบเอา season ใหม่นู่นแหละ อันนี้ยังอยู่ season เก่า season ใหม่ไม่รู้ว่าจะมาแบบไหนนะ map
Trong tin nhắn Messenger đó
ไอ้ชิบหาย
anh Lâm Diện.
ต่อย <laughs> ต่อยไม่โดน โอ้เล่นร้านไม่ออกจริงว่ะวันนี้ ตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วเล่นร้านไม่ออกเลยกูทำคอนเทนต์เล่นร้านโง่ให้อันเนียนแบกซะเลย <laughs> คอนเทนต์เล่นร้านโง่ให้อันเนียนแบก
Quen luôn á. Violet vợ người ta. Muốn tóc mắt mình chắc. Đùa với chị Nhiên này.
ขอสักทีเหอะ เพราะว่า first blood ว่ะ โอ้เสร็จไปหนึ่ง เฮเน่ก็เข้ามา
Tao bỏ đi cưng nó quan sát không chuẩn chết á.
เย้ย <laughs> ดู creep ที่ผมต่อยไม่โดน creep อะครับ อีหยังนี่ จะเกินไปแล้วนะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
เห็นเขาบอกว่าพุ่ม L จะหายไปด้วยนั่นเนี่ย โอ้ยเลยยังเยอะอยู่เลย เดินมาทำไมหลายบ้านนา
Nhòn nhòn với bé nhìn, nhòn với bé nhìn. Bẹt.
เฮ้ย โคตร combo เลย combo มั่วเนี่ยต่อยคลิปยังไม่โดนเลย มาฮะมาฮะ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ยังเราแบบ นี่ยังโชว์ฟอร์มไม่สดว่ะ
Để cái tiêu đề AD và cuối cùng vẫn đi xạ thủ.
Dragon and Slayer have appeared.
Google VIP chả thế.
อย่าเฮ้ย โดนซะ ไม่รู้แล้วมั่วไปก่อนละ ช่วงนี้ฟอร์มไม่ดี
มันพุ่งพลาดสุด
ช่วงนี้เล่นร้านไม่ออกว่ะ แม่งโคตรเซ็ง
<laughs> Google trả lời mấy câu hết hồn mà ha.
ชัวร์อัพ ไม่อยู่ว่ะ
Google đặc biệt nhá.
วิ่งเบาๆ
Còn Google cao hơn nữa.
มาครับเคลียร์ wave ต่อเอ้ย ปล่อย skill มันไม่ไปอีก
Google này thả thính ghê thiệt chứ. Mình còn không biết thả thính.
ปิงแดง
ขอเช็คระยะหน่อย
Nhầm mất tiêu.
เนี่ยขนาดต่อย passive ยังไม่อยากจะติดเลย <laughs> ต่อยธรรมดาเนี่ย เป็นอะไรวะเนี่ย เล่นมันเนอะ ไม่รอดหรอก แพนด้าตายไปนั่นนะ เกือบ
Nice assisting. Nice assist.
เฮ้ได้อยู่ได้อยู่ ว่า3 นาทีแรกยังไม่แย่ เอาว่าคืนฟอร์มมะเนี่ย จะได้รอโชว์สาวซะหน่อย โชว์
Our Slayer Lane tower is under attack.
Chắc là không có hồi máu rồi nhờ.
อันแน่แม่นวลน้อง จัดมันจัดมันนะ
Để kéo
เอาว่าเฮ้ยฟอร์มก็เอาเรื่อง ปิงเอาเรื่องอยู่
Is unstable.
It unstable
đi về.
my connection อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอิงเอาว่าครับ
Ôi hai nha tê, hai
โอ้โห
Line has disappeared.
nha tê, hai nha tê.
Send in the ballista.
อายาเต้
Bắn xéo rồi.
เอาไปให้
Cái định mệnh bắn.
หนึ่งชุด ปกตินี่ให้แต่เนียนนะเนี่ยหัวใจ
Our Slayer Lane tower is under attack.
อนิโมจิอนิโมจิอะไรนะ อีโมจิเนี่ย
Canh đã bắn xéo thật lắm, bắn thẳng lên ăn còn hên, ăn mà cũng không được đam đâu.
วิ่ง เบาๆวอร์มร่างกายต่อสู้สักหน่อย
ขอตัวนึง
Còn máu nhiều lắm. Hồi nó còn là chiêu cuối thì đam nó đâu, chứ giờ nó chiêu hai đam nhiêu đâu.
โอ้อันเนียนกำลังแย่
ไม่ไหวแล้ว
ผมกำลังไปครับรอก่อนอ้าวไม่แย่นี่หว่า
ยอน
ย้อน
Tê
หัวขาเข้าให้
Ai tắt anh vô cái nhóm ủng hộ giùm em cái anh mà.
ไม่อะไรเยอะแยะวะเนี่ย
Anh không biết coi một tin nhắn mà. Cái nhóm chữ người ủng hộ to chà bá đó anh.
ขอเช็คระยะหน่อย
Ủa SB tôi đâu rồi? Thôi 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 thôi. Mới thấy sụp một này ổng bay đi mất tiêu rồi. Anh bấm A còng Long Diện giùm em cái anh Hòa ơi.
โอ้ อันเนียนตายเลย
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
Bộ Messenger anh nhắn tin với nhiều người lắm hả? Ghê rồi đấy anh, ghê đấy anh.
Our middle lane tower is under attack.
Chạy, chạy.
โอ้โหฟิกเกอร์อีกชิบหาย
Ôi rồi ôi, 3 lần chiêu hai chặt lóc.
เฮ้ยโอ้โหถ้าไม่มี
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
ulti นะไม่ใช่ถ้ามี ulti นะ เฮ้ยเหมือนมีคนโลหรือเปล่า โอ้ เอ้ยเอาวะครับ
Tưởng pha đó mình ăn mới đúng chứ.
ฟอร์มันมาเว้ยกูตกใจเลยวะเนี่ย โอเวอร์เลตอันติจริงไง
Cảm ơn Nguyễn Sang tặng Nhiên 30 sao nha. Nhưng cảm ơn nhiều.
นี่ก็มอง เหี่ยว
Our middle lane tower is under attack.
เอาว่าครับ โอ้โหติดปิงมันฟอร์มโหดจัง
Này bắt mình.
เลยวะ
Này thì bắt mình. Bắt nữa đi bạn ơi.
ลองชิมดิดู
อดทำแล้วคอนเทนต์เล่นลาดโง่ให้อันเนียนแบกนะ
Nữa đi bạn ơi.
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
หรือไม่แน่วะ ท้ายเกมกว่าจะแจกก็ได้ เคยนะครับ
Nghĩ vậy không nhắn tin mà anh vô một Messenger anh không thấy cái chữ
ผมเคยนะ เล่นกับอัน เนียนเนี่ยแหละ โหต้นเกมนี่แม่งโคตร
N, chữ người ủng hộ với tắt ra.
หล่อ ท้ายเกมปุ๊บแม่งแตก กระจาย
Đó mới nhắc anh vô nhóm nữa đó. Có thấy anh coi một tin nhắn đâu.
มาแล้วครัช
แผงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
Có mình anh đánh gà chứ em đánh lúc nào chả ghê anh.
กวาดเงินรางวัลให้เรียบ
อูอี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 โอ้ยโอ้ โดนโอ้
Cái này thì em chịu luôn á.
จะดึงหา
Anh Hòa anh nhắc anh vô nhóm luôn rồi mà anh.
มันต้องมีคนหลงมาสิ มีไหมนะอุ้ยอารมณ์จ้า
Đùa, đùa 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 đùa. Đùa với lửa à, đùa với lửa à.
สรุปกูจะฟอร์มดีหรือไม่ดีวะเนี่ยวันนี้ ทรงเหลง จังหวะนี้นะครับโอ้ยกูจ่ายทุก skill ไปหมดแล้วไม่กลับมา
Shut down.
โอ้คลิปนี้โคตรเน้นหา
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
อ่านเกมขาดแบบ50 ล้านเปอร์เซ็นต์
Anh Hôm thấy ông Thị ngày nào cũng nói bằng Google, ngày nào cũng đọc thấy đau đầu không?
อุ้ย จบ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 โอ้
Anh Hôm.
timing กูไม่เดียว โอ้ยเป่ง โอ้
You have been defeated.
Cứu em.
เงินรางวัลให้เรียบ
Chia sẻ cho em đi anh.
เข้าคุณธรรม
You have been defeated.
À, cứu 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 cứu. Combo cứu. Đâu rồi?
An ally has been defeated.
À.
An enemy has been defeated.
Ô. Trời ơi, chạy vòng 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 vậy luôn mà team không cứu luôn. Buồn thiệt chứ.
An enemy has been defeated.
Dark Slayer has been summoned.
Onslaught.
Làm ông gấu ông quơ sạch hết luôn rồi.
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
Đùa nè, đùa.
Bloodbath.
ลองชิมดิดู
Double kill. Your team has destroyed a tower. Shut down. Ultimate.
Y vậy luôn.
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
Don't flame!
อ๋อแย่ละ เล่นไม่ดีแล้วครับ
Nó nói gì?
ได้ละคอนเทนต์
Marathon. Cái gì marathon?
ได้คอนเทนต์ละเล่นลัดง่อยเนียนแบก คอนเทนต์แบบจริงจังอะ
แทงเขานี่แหละคือ
ไป
1,
ท่าไม้ตายของ
โอ้โหโคตรจน
2, 3.
เออ ต่อยง่ายๆไม่เคยจะโดน เนี่ย ขนาดคีฟที่กูยังไม่ได้เลยเนี่ย
Google là mấy bạn chấm chữ mail lần sau bằng tiếng Anh là nó sẽ đọc thôi à.
แพนด้า แม่งวิ่งมาปั๊บปั๊บไปเลย ตีตั้งนาน นี่เป็นไง
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ตัดเวฟไปอีกโอเค ซับตัดเวฟซับตัดเวฟ ไม่ขนามือหรอกโหเรามีอันเนียนอยู่ให้อันเนียนแบกครับ เราพอละขี้เกียจแบกละ พอละกับลูกเพจอันเนียน
Enemy has been defeated.
Ao nhai, hay quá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 .
แค่นี้กูก็เล่นแย่ แล้ว
Tuyệt vời quá.
ปล่อยให้ผมเป็นอิสระบ้าง มารีบมาดักตรงนี้นะครับ
Ghê thật á, ghê thật á, sụp mọt. Ủa sao lại bắn
เดี๋ยวมาตัดเวฟ เรา
lung tinh vậy?
คนอุตส่าห์จะมาเกิดมาแบบต่อยแรงๆหล่อเท่ให้สาวดูนี่อะไรต่อยยังไม่โดน โดนตัดเวฟอีกจนเนี่ย
Bắt được cưng rồi, bắt được cưng rồi.
ไม่เดิน มาจะพุ่งอันตีเข้าไปนะ
Đòi à, đòi à.
<laughs> จะมาดึงปะเนี่ย โอ้ my god
Học đòi.
โอ้
You have been defeated.
Ơ. <laughs>
อันนี้ขำนะ
Ok, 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 ok. Ờ không.
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้
Chết luôn rồi.
An ally has been defeated.
Ảo đấy.
Bloodbath.
Mình lên đánh thì team mình lui à? Cọc thật chứ.
โอ้ย โอ้โหอันตีกูไม่ถึง timing โคตรแย่เลยครับเกมนี้ ไม่มีอะไรดีสักอย่าง <laughs> บ่มีอีหยังมาพังทลาย อย่าดึง
Team bên kia thằng nào cũng chết gần cả chục mạng rồi.
ปล่อยกูไปเถอะ
ขอเช็คระยะหน่อย วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายต่อสู้สักหน่อย
Đang bận xem stream em rồi.
มา แล้ววะ
Ai đâu giờ này.
นี่เจอพลังมา พลังมา กูเกือบตาย <laughs> กลับดีกว่าครับ พอแล้วไม่เสี่ยงแค่นี้ก็ตายเยอะพอละ
Tha cho team bạn đi, làm ơn đi.
เกมนี้เราไม่ได้มาเล่นอพอคาลิปให้ดูนะครับ เรามาเล่น เป็นสมุด
Mấy có lớn lắm không mấy bạn?
เวท เอาตายหามาแล้วตรงนั้น
Nói không nghe. Để hồi nó bắt rồi nó ăn tà thần mới khóc. Có giáp hồi sinh luôn rồi. Có giáp hồi sinh luôn rồi. Đi chết con tà thần mấy cậu ơi.
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
โอ้โหโคตรจนเลยครับนี่เป็นครั้งแรกเลยเบ้อหรือเปล่าวะเนี่ยที่เล่นกับอันเนียนแล้วจนขนาดนี้เนี่ย แล้วคือเล่นแบบเต็กกระ โปกขนาดนี้ด้วย
Nó đang ăn ấy rồi.
<laughs> โอ้ยมันตีดัก ลูดไปโอ้โห
Tuyệt vời.
ลูกเพศอันเนียนก็มีประสิทธิภาพแห่ง
Ngu này,
Quá
มึงอะไรกับกูเนี่ย
Anh thế không giết cũng uổng.
You have defeated an enemy.
โอ้โห นี่ไม่รอให้ตายก่อนค่อยโดน
Tốc biến anh ăn mình nè bạn.
<laughs> จะ เดินออกมาจากไฟแล้วค่อยโดด
Hay Yuka ơi. Yuka xanh thế này mà AD team bạn mà chơi được game nữa thì để luôn.
หรือว่า ulti เขาเพิ่งมีไม่ทันได้สังเกตเหมือนกันอาจจะเพิ่ง มี ulti
Hello cưng. Bắt mình này.
เราอย่าไป ร้อนนะ
Tại sao mấy không bắt?
แต่วันนี้แม่งน่า ร้อนจริง
Tại sao mấy không bắt, sợ à? Bây giờ sấy cho một sấy không đi vô nữa thì thôi mấy bạn thấy không?
หมายถึง แบบมัน หัว ร้อนอะ เล่นตัวเองเล่นไม่ดี เท่าไหร่
Your team has destroyed a tower.
Giờ gặp John thì bỏ chạy.
ไปเถอะจบเลย ผมขอเคลียร์ wave เก็บความรวยตรงนี้ก่อนละกัน ผมไม่ไปยุ่งอ่ะ <laughs> เล่นดีๆเลยครับ อันนี้ไงได้คอนเทนต์พอดีแต่ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนนะแต่จะนู่นละนานๆนานหน่อยนะแต่ว่าจะลงคลิปนี้เป็นไงอันเนียนแบกของจริงอะครับ
Sợ chưa?
โอ้ เจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าไปเปลี่ยน
Tại like 3K liên tục
เนียนสักหน่อย
anh.
จบๆบ๊ายบาย
<laughs>
ได้เที่ยวไหลเอามาดูดิ
Bảo từ 5 giờ chiều trở đi là em có mặt trên live liên tục mà.
<laughs> ฤดีห้า
Cái skin của bạn.